อย่าซีห่างอย่าซีห่าง อืมไป
เราขึ้นไปไม่ไหวครับ เราเหนื่อยเราจะลงแล้วครับ
เก้าสาธุ ไป
ไปครับลงครับลงลง ไม่ไหวเหนื่อย
ตัวเล็กๆแต่ขย่งห้อยข้างในก็หลุดแล้ว ฮะ โอ้ห่างตัว
ไปสองร้อยขั้นแล้วเนี่ย
หัวห่างโตล่ะ อืม ฮะ ไอ้ยะหาปีนี้ตัวโตโหเย็นน่ะ ฮะ รอปีนะ
จุดสุดท้ายครับ
กันยิว ห่างในห่างห้องอย่างเธอ
จุดสุดท้ายของวัดภูก้อน
โอโต้อย่าง ซ้อมเต้าอย่างเธอต้อง จ้า
ลงจากนี่ก็ไป ลานจอดรถแล้วครับ
เชิดห้อยก็เห็นแช่ก็ปี
ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านหรือจะไปแวะเมืองใดอีก รอชมตอนต่อไปครับ เราดูคลิปต่อไปครับผม บรรยากาศครับโอ้ยลมลื่น สุดสวยเลย เย็นสบายลม ลมวีวี ม่วนบ่อีน้อยๆม่วนบ่ เอาเพียงคือ
ทั้งมวลทั้งแสบ
เป็นทางใต้หัว
<laughs> โอ้ทั้งห่อน
เป็นไงตัวเล็กพ่อ
<laughs>
ตัวเล็กพ่อเป็นไง
พอเลยร้อยคันร้อยคัน <laughs> ร้อยคันพอเลย อีกคันร้อยอีกคันอีกอีกร้อยคันบ่ไปแล้วบ่ไหว
ตัวเล็กของพ่อ ได้ร้อยขันมันได้ไปต่อบ่ไหวเลย
อันนี้ดอกอะไร
ฮะ
ดอกปีบ
ไม่ใช่ดอก
กาสะลองสองปี อันนี้อันนี้ตอนกลับจ้ะ ตอนกลับคือคนหลายหลายหลาย เบิ่ง ตอนแรกโล่งเลยบ่มีแบบรถอะไรเลยอะ แต่อันนี้ขึ้นหน่อยๆนะจ๊ะ
ร้านแล้วก็เปิด
ขึ้นไปอีกรถบักหลายหนึ่งเธอรถทั้งเทิงเต็มเบิดละ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน
อย่าปับอย่าปิดประตู เปิดสตาร์ท
กลับบ้านแล้วสิ
สตาร์ทเลย
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
หนูหนู
ไปก่อนจ้า
เอากระจกลงนิดนึงเจ้าหนูกระจกลง